สวัสดีค่ะสำหรับลิเวอร์พูลนะคะก็ได้เปิดตัว
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
เสื้อเยือนฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการจากไนกี้แล้วนะคะก็เป็นเสื้อเยือนในชุดสีฟ้านะคะแล้วก็จะมีลวดลายต่างๆอย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวเสื้อเหย้าในชุดสีแดงเพลิงไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะก็ออกมาเปิดตัวเสื้อเยือนนะคะให้ทุกคนได้ยลโฉมกันอีกนะคะก็มีความหมายแหละเนาะสำหรับเสื้อลิเวอร์พูลนะคะเสื้อเยือนเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีฟ้าอมเขียวทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงเลยนะคะส่วนลวดลายทางพื้นเสื้อเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากแชงกี้เกตหน้าสนามแอนฟิลด์นั่นเองนะคะสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันตื่นเต้นมากที่ได้เห็นชุดเยือนของลิเวอร์พูลนะคะเขาก็ออกมาพูดถึงชุดเยือนชุดนี้นะคะว่าผมเป็นแฟนตัวยงของเสื้อเยือนแบบใหม่นะคะผมชอบการออกแบบและวิธีการที่ได้รับอิทธิพลจากเมืองกับสิ่งเฉพาะของสโมสรผมชอบจนแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปใส่เสื้อตัวนี้ลงสนามในฤดูกาลหน้านั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะที่สื่อความหมายของเมืองลิเวอร์พูลได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเสื้อเยือนนี้ก็จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย